วัสดีจ้าแม่น้อยนอร์เวย์จ้า วันนี้แม่น้อยมีมะม่วงมาให้เพื่อนๆได้ดูมะม่วงถูก นี่ค่ะ ลูกสาวซื้อมา ถูกมาก อันนี้โลละ5 บาทเองค่ะ มะม่วงอะไรนะ ตึกตึกอะไรนะ นี่ค่ะโลละ5 บาทเองเขาซื้อมาหลายวันแล้วล่ะแต่ว่า ก็แจกเพื่อนบ้านแจก เพื่อนฝูงไปมั่งละ วันนี้ส่วนนี้โลละ10นะคะโลละ10เขียวเสวย นี่ค่ะ เขียวเสวยก็สั่งซื้อมา10 โล ส่วนอันนี้ ก็เหมือนกันค่ะถูก อันนี้10 โลก็แจกเพื่อนบ้านแจกเพื่อนๆไปละ ถูกๆค่ะมันก็4 วัน 4-5 วันแล้วล่ะมันก็ ไม่ค่อย เนี่ยค่ะมันก็ ดีอยู่ดีอยู่ ถูกมาก ถูกสุดๆมะม่วงไทย ปีนี้ หรือปีไหนมันทำไมถูกอะครับแต่ว่าที่จะถูกมากๆสงสารชาวสวนมะม่วงมันก็ ถูกมากๆเลยปีนี้ นะคะ ลูกสาวซื้อมา10 โลอย่างละ10 โล จ้ะ ถูกสุดๆ ส่วนอันนี้โลละ10 บาท ก็เลือกอัน ดีๆเอาให้เพื่อนบ้านให้เพื่อนแล้วล่ะ จ้ะ สั่งซื้อมาอย่างละ10เดี๋ยวแม่น้อยจะพาไป แย่ไข่มดแดง นะ ถูกที่สุด ปอกให้ท่านผู้ชม ม่วงเขียวเสวยนะเขาเรียกกันเนาะ ขี้เลแต่กินได้กินดีอยู่แต่ว่าวันกดวันที่เขาซื้อมามันก็ เขียวนั่นเลยค่ะ เขียวดีอยู่ เขียว ธรรมดานั่นแหละแต่ว่ามันหลายวันนะเนาะ แม่น้อยไม่ได้ถ่าย แม่น้อยไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาเอามาใหม่ จ้า นี่จ้า ถูกที่สุด โลละ5 บาทอันนี้โลละ10 บาท จ้าแม่น้อยก็จะขอจบคลิปสั้นๆไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่น้อยนอร์เวย์จ้า สวัสดีค่ะ